ซูชิซาซิมิชิ้นหนาใหญ่กว่าร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไปเป็นสองเท่า ในโซนนี้เรื่องรสชาติเรายืนหนึ่งสูตรเราเป็นคนคิดเองทั้งหมดเลย วัตถุดิบสำคัญมาก ผมเป็นคนเลือกเอง แล้วก็ชิมเอง test เองทุกวัน กุ้งเทมปุระล้วนเป็นเมนูขายดี กุ้งไซส์ใหญ่ ยี่สิบห้า ตัวต่อกิโล ปลาไหลยาว ปลาไหลนี่ของเราคือทั้งตัวเลยเกรดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่มีตอนนี้ แล้วก็เป็นทั้งตัวเลย สั่งตามพี่ไม่ดีคืนเงินให้ครับ ครับผมชื่อเชฟเจษฎานะเสนนะครับ เป็นเจ้าของร้าน Uminari japanese food นะครับ ร้านนี้เปิดมา สิบ ปี ก่อนหน้านี้ผมเป็น engineer ชอบทำอาหาร ชอบในอาหารญี่ปุ่น เราไปกินที่ไหนเนี่ยปริมาณอาหารยังไม่ถูกใจเรา คิดอยู่ในใจว่าสักวันหนึ่งเนี่ยที่เราได้เปิดร้านอาหารนะเราก็จะทำตามที่เราต้องการ ความเป็นมาของชื่อร้าน แปลว่าเสียงจากทะเลที่พัดเข้าฝั่งจุดเด่นที่ลูกค้าติดใจก็คือซูชิซาซิมิชิ้นหนาใหญ่กว่าร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไปเป็นสองเท่า ในโซนนี้เรายืนหนึ่งเรื่องรสชาติ สูตรเราเป็นคนคิดเองทั้งหมดเลย โดยที่คนญี่ปุ่นเป็นคนชิมอาหารให้เราว่าตัวนี้ขายได้นะ ตัวนี้ต้องปรับสูตรนะ แล้วก็วัตถุดิบสำคัญมาก ผมเป็นคนเลือกเองครับ แล้วก็ชิมเอง test เองทุกวัน การนำเข้าเราก็นำเข้าเองครับ แล้วก็การจัดเก็บวัตถุดิบก็สำคัญเช่นกัน เมนูที่หนึ่งซาซิมิ combo นะครับ จุดเด่นก็คือชิ้นหนาใหญ่ตามสโลแกนของร้าน เหมือนกับเราได้เข้าไปกินแถวทองหล่อแล้วก็โชยุทำเองครับของเรามันไม่เค็มมาก แล้วก็เมนูที่สองหัวปลาต้มซีอิ๊วรสชาติจะออกเค็มหวานถูกปากคนไทยแน่นอน เมนูที่สามแซลมอนโรเกล็ดเทมปุระโรชิ้นใหญ่เต็มคำแน่นอน แล้วก็มีเกล็ดเทมปุระกรอบแน่นอน เมนูที่สี่เป็นกุ้งเทมปุระล้วน เมนูนี้เป็นเมนูขายดี กุ้งไซส์ใหญ่ ยี่สิบห้า ตัวต่อกิโล แล้วก็เกล็ดเทมปุระผสมแป้งเอง เมนูที่ห้าปลาไหลยาว ปลาไหลของเราคือทั้งตัวเลย เกรดของเราที่นำเข้ามาก็คือใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่มีตอนนี้ แล้วก็เป็นทั้งตัวเลย ราคาก็ชานเมืองเลยครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ถ้าเป็นซูชิก็เริ่มต้น สามสิบบาท ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแซลมอนดองหั่นเต๋าปลาไหลยาว หนึ่งฟรีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ LINE MAN มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย อย่าลืมเข้าไปเก็บส่วนลดแล้วเข้ามาใช้กับร้านผมนะครับ